THE GEN C PODCAST brought to you by Ananda.
THE GEN C PODCAST สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งใน อี พี ที่ หก แล้วนะครับสำหรับ THE GEN C PODCAST อี พี นี้น่าจะเป็นต่อเนื่องจาก อี พี ที่ ห้า ที่เราได้พูดถึงคอนโดพร้อมอยู่ว่ามี ห้า ข้อดี ห้า ข้อเด่นยังไงนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นที่เสียใจกับคอนโด Pre-Sale หรือคอนโดกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ อี พี นี้เลยจะพูดถึง ห้า ข้อเหมือนกันที่เป็นคุณสมบัติเด่นของคอนโด Pre-Sale หรือคอนโดที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เราเริ่มกันทีละข้อเลยครับ จากข้อหนึ่งครับ คอนโด Pre-Sale เหมาะกับนักวางแผนครับ นักวางแผนในที่นี้แบ่งได้เป็นสองอย่างครับ ข้อแรกอาจจะหมายถึงนักวางแผนที่วางชีวิตตัวเองได้ว่าอีกสองปีเราจะเรียนจบนะ อีกสองปีเราจะมีครอบครัวขยายครอบครัวนะ ดูว่าอีกสองปีเราจะทำงานประมาณที่ไหนยังไงนะครับก็เป็นการวางแผนสำหรับการอยู่อาศัยล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปี จริงๆ หนึ่งถึงสาม ปีได้เลยนะครับ อันนั้น part แรกของนักวางแผน ส่วนนักวางแผนอีก part หนึ่งคือนักวางแผนในเชิงการลงทุนครับ อาจจะเป็นทั้งการลงทุนระยะยาวที่ต้องการได้ passive income ที่เป็น asset เข้ามาในพอร์ตอีกสองปีข้างหน้านะครับ ก็เริ่มซื้อจากคอนโด Pre-Sale วันนี้อีกสองปีก็จะกลายเป็นคอนโดพร้อมอยู่ ช่วงนั้นก็จะได้ passive income เข้ามาในพอร์ตหลังจากสองปีนะครับหรืออาจจะเป็นนักวางแผนที่ระยะสั้นนิดนึง คอนโด Pre-Sale นะครับ ที่กำลังก่อสร้างก็มีระยะเวลา say ว่าสองปีนะครับ ในสองปีนั้นก็คิดว่ามีโอกาสที่อาจจะทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ อันนั้นก็เป็นนักวางแผนสำหรับการลงทุนระยะสั้นนะครับ ข้อสรุปก็คือข้อหนึ่งของคอนโด Pre-Sale หรือคอนโดกำลังก่อสร้างคือเหมาะกับนักวางแผนครับ ที่วางแผนชีวิตไว้ได้อย่างแม่นยำและก็ล่วงหน้านะครับ ข้อสองครับด้วยความที่เป็นคอนโด Pre-Sale หรือเรียกว่าคอนโดที่เกิดขึ้นใหม่ๆแล้วกันนะครับ มันก็เป็นคอนโดใน generation ใหม่ๆ ปีใหม่ๆนะครับ เอ่อ จะคล้ายๆกับรถเลยครับ รถเวลาเราออกปีใหม่ๆมาด้านหน้า เอ่อ ไฟหรือตาก็จะโฉบเฉี่ยวหน่อย ไฟท้ายก็จะโฉบเฉี่ยวหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องที่ใหญ่ขึ้นแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ interior ภายในก็จะดีขึ้นกว่าเดิม เหมือนกันเลยครับ คอนโด Pre-Sale คอนโดที่กำลังก่อสร้างอยู่ Facility ต้องเรียกว่าจัดเต็มมากๆครับ เนื่องจากเป็นใน generation ใหม่ๆนะครับ ถ้า Developer ทำคอนโดออกมาขายนะครับ ก็ต้องเรียกว่าพิถีพิถันใน Facility ต่างๆนะครับ อาจจะมีสันทนาการใหม่ๆครับ แต่ก่อนอาจจะเป็นเรื่อง Co-working นะครับ เรื่อง Co-kitchen นะครับ สระว่ายน้ำแทนที่จะมีสระเดียวก็มีทั้ง lap pool นะครับ มีทั้ง เอ่อ jacuzzi pool นะครับมีทั้งสระน้ำวน มีทั้งสระน้ำเกลือ ผมว่าอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้ developer ก็จะพยายาม add เข้ามานะครับเพื่อให้เป็นที่น่าสนใจของลูกค้านะครับให้ลูกค้าได้เพลิดเพลินใน facility ที่นำเสนอขายนะครับ ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันครับเเราอยู่ในโควิด situation คอนโดใหม่ๆเนี่ยคอนโด pre-sale เนี่ยก็จะมีเรียกว่าการแบ่งพื้นที่ให้เหมาะสมแล้วก็ตอบรับกับยุค New Normal นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การรับส่งสินค้าพื้นที่ต่างๆที่อาศัยการ touchless ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เป็นได้ทั้ง private zone นะครับแล้วก็เป็นได้ทั้ง social zone อันนั้นคือข้อดีข้อที่สองนะครับคือ facility จัดเต็มครับ ข้อที่สามครับวัสดุต่างๆครับของ supplier ที่เป็น supplier furniture นะครับหรือ supplier ที่เป็น material ต่างๆยกตัวอย่างเช่นประตูจับนะครับยกตัวอย่างเช่นก๊อกน้ำนะครับมันก็จะมีดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับดีไซน์ที่หล่อมากขึ้นสวยมากขึ้นเอ่อ trendy มากขึ้นมีสไตล์มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นข้อดีของคอนโดสมัยใหม่ครับที่เราจะได้วัสดุเหล่านี้ที่เรียกว่าหล่อเหลาเอาการกว่าคอนโดที่จะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ข้อที่สี่คือพอเป็นคอนโด Pre-sale หรือคอนโดที่กำลังก่อสร้างครับมันจะมีดีลหรือ offer ที่เรียกว่าเยอะมากนะครับตลอดเวลาอาจจะเริ่มตั้งแต่ วี วี ไอ พี Sales นะครับตอนเริ่มต้นขายโครงการของ Developer นะครับมาถึง วี ไอ พี Sales นะครับมาถึง Sneak Peek มาถึงเอ่อ Online Booking นะครับ มาถึง Pre-sale มาถึงเอ่อเดือนแรกของ Pre-sale มาถึงวันที่หกเดือนหก เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับหรือว่าห้อง Limited Floor ห้องการตกแต่งในหลากแบบหลายสไตล์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ดีลพิเศษหรือ offer พิเศษเหล่านี้ครับมันก็จะเหมาะกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางทีผมอาจจะต้องการห้องที่ตกแต่งสไตล์แบบ Black Edition คอนโดที่กำลังก่อสร้างบางทีเขาก็จะมีห้องพิเศษเหล่านี้เข้ามานะครับบางทีห้าห้องสิบห้องถ้าเหมาะกับตัวเราก็เรียกว่าสามารถเลือกซื้อเลือกหาจับจองได้ในช่วงเวลานั้นๆนะครับส่วนถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้คอนโดติดตามคอนโดนะครับก็จะรู้ว่ามีคอนโดเปิดขายเพิ่งเปิดขายโครงการวันแรกตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงแบบไหนนะครับต้องไปต่อแถวหรือ online booking การจับจองเป็นคนแรกๆก็จะเรียกว่าได้ราคาที่ดีที่สุดครับเลือกชั้นที่ดีที่สุดเลือกมุมที่ดีที่สุด เลือกห้องเลือก layout ที่ดีที่สุดนะครับและอาจจะมี offering ติดไม้ติดมือนั่นก็เป็นข้อสี่ของคอนโด Pre-sale เป็นคุณสมบัติที่ดีคือมันมีดีลและมี offer หลากหลายมากๆนะครับตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายเลยนะครับข้อห้าครับข้อสุดท้ายต่อเนื่องจากข้อสี่ครับ พอมีดีลพิเศษแล้วเนี่ยผู้ซื้อนะครับลูกค้าที่จองหรือทำสัญญานะครับหรืออาจจะผ่อน สามสี่ งวดแรกเสร็จแล้วมักจะได้เอ่อ gadget กลับไปติดไม้ติดมือครับบางคนได้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดบางคนได้หูฟังรุ่นพิเศษนะครับหรือบางทีอาจจะเป็น Samsung รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับหรือเป็นเอ่อ Dyson ต่างๆนานานี้ครับแน่นอน Developer ก็อยากได้ลูกค้ามาจองใช่ไหมครับแต่การจองแต่ละ period นั้นก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ที่ Developer สามารถ offer หรือมอบให้กับคุณลูกค้าได้นะครับก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติห้าข้อครับของคอนโด Pre-sale หรือของคอนโดที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับแน่นอนความแตกต่างของคอนโดพร้อมอยู่ที่เคยพูดไป อี พี ที่แล้วนะครับที่เหมาะกับคนมีความต้องการที่จะอยู่เลยนะครับอยู่ทันทีเป็นเหมือน instant noodle นะครับมาม่าไวๆกับคอนโด Pre-sale ที่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างที่เหมือนเราวางแผนชีวิตไว้เป็นนักวางแผนรู้ล่วงหน้าปีสองปีสามปีว่าเราต้องการที่อยู่อาศัยแบบไหนนะครับทั้งสองอย่างก็มีข้อดีมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันครับเหมาะกับใครก็อันนี้ต้องลองพิจารณาดูกันนะครับโดยที่อนันดาครับมี offer หรือมีนำเสนอทั้งคอนโดพร้อมอยู่นะครับหลากหลายโครงการติดรถไฟฟ้านะครับกับคอนโด Pre-sale ที่กำลังก่อสร้างที่บอกว่าเหมาะกับนักวางแผนชีวิตเราก็มีเช่นกันนะครับคอนโด Pre-sale ตอนนี้ที่ยังมีอยู่ที่ location ที่น่าสนใจครับที่พี่ก๊อฟนึกออกตอนนี้น่าจะมีสามที่เด่นๆนะครับที่แรกคือ ไอ ดี โอ ตรงจรัญครับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับแล้วราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากอันนี้อันที่หนึ่งที่นึกออกนะครับ อันที่สองคอนโด ไอ ดี โอ ตรงจุฬานะครับตรงจุฬาสามย่านก็เรียกว่าถ้าใครเป็นชาวจุฬานะครับหรือมีครอบครัวที่มีลูกมีหลานอยู่ที่จุฬาอันนี้เหมาะสมมากครับ plan ล่วงหน้าในการซื้อไว้เพื่อให้เดี๋ยวพอลูกเข้าจุฬาได้นี่ชิลๆอยู่ไป สามสี่ ปีเลยครับอีกโครงการหนึ่งครับอีกทำเลหนึ่งคือตรงพระรามเก้าครับอันนี้ก็เป็น ไอ ดี โอ เช่นกันนะครับเยื้องๆกับเอ่อเซ็นทรัลพระรามเก้าซึ่งก็ location เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปลองหาข้อมูลจากเว็บไซต์อนันดาได้นะครับหรือจะติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆก็ทั้ง Facebook เอ่อ AnandaDevelopment นะครับแล้วก็จาก ไลน์ ของอนันดาก็ได้เช่นกันนะครับใครอยากแวะไปที่โครงการครับเหมือนเดิมครับน้องๆเซลล์ยินดีต้อนรับยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการมีที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมืองนะครับที่อยู่อาศัยติดรถไฟฟ้าครับเรามั่นใจอนันดามั่นใจมากครับว่าถ้าเกิดคุณลูกค้า Gen Z ต่างๆเดินเข้ามานะครับแล้วมีในใจอยู่แล้วว่าอยากได้ที่อยู่อาศัยแบบไหนยังไงนะครับเราเชื่อว่าอนันดามีโครงการพร้อมครับทั้งคอนโดพร้อมอยู่แล้วก็คอนโด Pre-sale ที่กำลังก่อสร้างตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตเมืองได้แน่นอนครับขอบคุณที่ติดตาม The Gen C Podcast สวัสดีครับ
The Gen C Podcast brought to you by Ananda.